สวัสดีค่ะ พบกันกับคลิปที่ 3 ของแนวทางตัวเลข ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะ ความฝันที่แอดนำมาเล่ามาจากสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เล่าแชร์กันอยู่แล้วนะคะ แอดนำมาสรุปให้ฟังให้เข้าใจง่ายค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ฝันแรกของวันนี้ค่ะ เป็นฝันของผู้ชาย ฝันช่วงใกล้สว่าง ฝันว่าได้ขับรถ แล้วที่ท้ายรถมีแหใหญ่ที่ใช้ดักปลาห้อยอยู่ ในแหก็มีสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆหลายอย่างค่ะ ผู้ฝันจำไม่ได้ว่าขับคันไหนนะคะ ระหว่าง 3699 และทะเบียน 9661 ค่ะ ฝันที่2เป็นคุณยายฝันค่ะ แกฝันว่ามีคนมายิงกันตายที่บ้าน แกรู้จักคนที่ถูกยิงด้วยนะคะ บ้านเลขที่ของยายที่เขามายิงกันตายคือ 93 ส่วนคนตายนั้นอายุ 32 ปี เกิด 2535 ค่ะ ฝันที่ 3 ผู้หญิงฝันนะคะ ฝันว่าขับรถทั้งที่เรื่องจริงตัวเองขับไม่เป็นค่ะ ในฝันก็ชวนเพื่อนขึ้นรถจะไปทำบุญ พอเพื่อนขึ้นรถเสร็จกำลังจะขับขึ้นเนิน แต่รถขึ้นไม่ได้ค่ะ ถอยลงตลอด ผู้ฝันก็หันไปเจอพระ ท่านก็บอกว่าให้ตั้งจิตดีๆ เดี๋ยวก็ขึ้นได้เอง แต่ทำยังไงรถก็ขับขึ้นไม่ได้ พระท่านจึงให้มองดูที่หน้ารถ แล้วบอกว่าจะมีโชคมีลาภให้ดูข้างหน้า ผู้ฝันมองที่หน้ารถค่ะ เห็นเป็นเลข 91 ขึ้นที่หน้ารถ ส่วนทะเบียนรถคันที่ขับก็คือ 9093 ค่ะ ฝันที่ 4 ผู้หญิงฝันนะคะ ฝันว่ามีคุณตาให้ไปเกี่ยวข้าว ให้ฟรีๆเลยค่ะ ไปเกี่ยวเอา ผู้ฝันก็ไปเกี่ยวข้าวกับสามี เกี่ยวข้าวกันอยู่2คน แล้วก็เกิดทะเลาะกันค่ะ ผู้ฝันก็เลยคว้าไม้ฟาดไปที่หัวสามี เลือดอาบเต็มตัว แล้วก็ล้มลงเสียชีวิต ในฝันร้องไห้เสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปค่ะ แล้วคุณตาที่ให้มาเกี่ยวข้าว ก็บอกว่าผัวแกยังไม่ตายหรอก เพราะว่าเขาจะตายตอนอายุ 72 ปี มีผู้หญิง4คนมายืนรอรับวิญญาณอยู่ ถามเขาดูสิ ผู้ฝันเล่าว่า เคยฝันว่าผัวตายค่ะ แล้วหวยมักจะออก 50 ส่วนอายุของสามีที่ฝันว่าตายก็คือ 64 นะคะ ผู้ฝันตีหวยเพิ่มจากตัวเลขในฝันก็คือ 472 ด้วยค่ะ ฝันที่ 5 เป็นคุณตาฝันนะคะ ฝันว่าผีสาวตนเดิมที่เคยมาบอกเลขเมื่องวดที่แล้วค่ะ ที่ให้คุณตาดูเลขที่ผนังเลข 61 คราวนี้ผีสาวตนนี้มาเข้าฝันอีกแล้ว มาเข้าฝันขอบคุณที่ตาทำบุญให้ค่ะ คุณตาก็เลยถือโอกาสถามในฝันเลยนะคะ ว่างวดนี้จะออกเลขอะไร ผีสาวบอกว่างวดนี้ 542 ค่ะ ฝันที่ 6 ผู้ชายฝัน ฝันว่าไปเดินหาซื้อรองเท้า เจอคู่สีแดง กำลังจะหยิบมาลองใส่ มองเห็นตัวเลข 258 สีแดงๆค่ะ อยู่ใต้พื้นรองเท้า ปกติแล้วผู้ฝันใส่รองเท้าเบอร์ 41 นะคะ ฝันที่ 7 ผู้หญิงฝันค่ะ เป็นคุณยายนะคะ ฝันว่ามีคนแก่พาไปขี่รถซาเล้ง ขี่ไปตามทางก็ไปเจอรถกระบะอยู่ข้างหน้า คนที่พาขี่รถเนี่ยเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เขาก็พยายามจะขี่ซาเล้งแซงรถคันนี้ให้ได้ แต่แซงยังไงก็แซงกระบะไม่ได้ค่ะ คุณยายก็เลยมองไปที่ป้ายทะเบียนรถกระบะ เห็นเป็นตัวเลข 376 เป็นป้ายทะเบียนรถสีแดงค่ะ ฝันที่ 8 ผู้หญิงฝัน ฝันว่าเจ้านายฝรั่งมากินเลี้ยงที่บ้าน มากันหลายคนเลยค่ะ ของกินเยอะแยะเต็มไปหมด ผู้ฝันเล่าว่าเคยฝันว่าบ้านหลังนี้มีงานเลี้ยงสังสรรค์ หวยก็จะออกเลขที่บ้านตลอด ในฝันเจ้านายฝรั่งเอาของกินมาให้เต็มไปหมดเลยด้วยนะคะ บ้านเลขที่ที่ฝันถึงเลขที่ 179 ค่ะ ฝันที่ 9 ผู้ชายฝัน ฝันว่าไปหากบหาเขียดค่ะ ไปใต้กบตอนกลางคืนน่ะนะคะ แล้วก็ไปเจอปู่ฤาษีใส่ชุดลายเสือเหมือนที่เห็นกันทั่วๆไป ฤาษีบอกว่าเห็นมาหากบหาเขียดหลายรอบแล้ว มาเดี๋ยวจะให้เลข แล้วปู่ฤาษีก็บอกเลขค่ะ ในฝันบอกเป็นเลข 395 กับ 52 ฝันที่ 10 คุณยายฝันนะคะ ฝันเห็นเงินแบงค์20 ใบเก่าๆ แล้วก็มีเลข 20 อยู่บนแบงค์อะค่ะ จากนั้นก็ฝันว่ามีเด็กเล็กประมาณเด็กอนุบาลมาบอกเลข งวดที่แล้วแกได้ยินเสียงเด็กบอกเลขนะคะ บอก 71 แต่ว่าหวยมันออก 61 ค่ะ มางวดนี้ผีเด็กก็มาบอกเลขนะคะ บอก 566 ค่ะ แถมอีกฝันนะคะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน บ้านเลขที่ 51/1 ค่ะ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีตังค์ใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ